Welcome back to Muay Thai Fighter and our third fight tonight, fifty kilograms. กลับมามันกันต่อกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ครับ มวยคู่ที่ สาม ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ รุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม นักชกในมุมน้ำเงินนะครับเป็นนักชกชาวจังหวัดระยอง ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสอตระกูล Introducing our blue corner coming from Rayong Province. He training out of สอตระกูล Gym with professional records of thirty-three fights and twenty-two victories. Ladies and gentlemen, please welcome มุ่งมั่นสอตระกูล Welcome back your blue corner, coming from Rayong Province, training out of Sor Trakul Gym. Put your hands together and welcome มุ่งมั่นสอตระกูล และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายปอนวัวหันในจังหวัดลำพูน And his opponent in the red corner, he coming from แม่ฮ่องสอน Province, training out of Pon Wuhan Gym with professional records of thirty-seven fights and twenty-three victories. Ladies and gentlemen, please welcome มะเฟืองเล็ก ปอนวัวหัน And entering the ring right now is the red corner. He came from Mae Hong Son Province, training out of Pon Wuhan Gym. Let's see for มะเฟืองเล็ก ปอนวัวหัน
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เสมอกันไปแบบเร้าใจเลยทีเดียวครับระหว่างทางด้านผาด่านเล็กปอนวัวหันกับวิสรุตศักดิ์ชานุยังมีอีกหนึ่งนักชกจากปอนวัวหันครับ ทางด้านมะเฟืองเล็กปอนวัวหันคนนี้ครับในรุ่นพิกัดห้าสิบกิโลกรัมเปิดศึกปะทะกับมุ่งมั่นสอตระกูล
มุ่งมั่นสอตระกูลครับนักชกวัยสิบห้าปีจากอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองมีชื่อจริงว่านายทักษิณบุญร่มครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอตระกูลที่จังหวัดระยองโดยมีคุณเก่งสอตระกูลครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ส่วนมุมแดงครับมะเฟืองเล็กปอนวัวหันวัยสิบหกปีเท่ากันจากอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีชื่อจริงว่านายวสินสินมาลานนท์ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอนวัวหันครับที่จังหวัดลำพูนโดยมีคุณสุประชัยวิเชียรสมิชาติครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
เอาละครับถัดจากคู่นี้ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างเสือมังกรสิทธิ์ครูโหน่งครับกับหนึ่งพยัคฆ์น้ำ ดื่มน้ำเพชรครับ แล้วก็คู่มวยมันประจำรายการในคู่ที่ห้าครับ ทวีศักดิ์เล็กสอการจนะจะดวลกับโชคมิตรศักวัน เอาละครับท่านผู้ชมครับ ลายที่สองครับจากปอนวัวหันครับมะเฟืองเล็กถัดจากผาดันเล็กที่ต้องบอกว่าพยายามจะเร่งครับแต่ไม่ผ่านครับยันเสมอกับวิสรุตศักดิ์ชนุไปอย่างสนุก
มะเฟืองเล็กนี่ ส่วนใหญ่นักชกชื่อมะเฟืองเล็กจะประเภทเตี้ยล่ำครับอาวุธรุนแรง นี่ครับ จากศพเมยแม่ห้องสอนครับ
ต้องบอกว่าฟอร์มดีมาตลอดนะครับมาสะดุดแพ้คนคนเดียวนั่นก็คือเจ้ายุทธจักรเพชรอาศิระชนิดที่ต้องบอกว่า น่าใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบวินาทีพลาดครับวันนั้นโดนยุทธจักรเตะก้านคอครับ
นี่ครับโดนรุ่นพี่ลักไก่ขวนก้านคอเต็มๆครับไม่ทันดูดำดูดี
เอาละครับยกที่หนึ่งบรรเลงเลยครับทางด้านมะเฟืองเล็กเปิดเครื่องก่อนครับพยายามจะเดินหน้าชนครับ
นี่นะครับตามแบบฉบับนักสู้จากค่ายปอนวัวหันครับชกกับใครไม่เคยถอยหลังแข้งขวาเปิดทางไปเรื่อยมัดในทันทีครับมะเฟืองเล็ก
พยายามจะรวบกดเอาไว้ครับ ด้านเจ้ามุ่งมั่นครับสมชื่อหรือเปล่าครับมุ่งมั่น ขยับเดินหน้าซ้ายหน้าสาดเข้ามาครับมุ่งมั่นวิ่มะเฟืองเล็กบวกขวาครับ วงในตีด้วยซ้าย ล็อกเอวเอาไว้ครับ
กลับมาสู้กันต่อครับ มะเฟืองเล็กเดินเข้าหามุ่งมั่นก็คอยบวกหมัดอาแล้วครับสนุกแล้วครับแบบนี้ทางด้านมุ่งมั่นไม่ถอยให้มะเฟืองเล็กแล้วครับ
ครับแยกออกมา พยายามจะขยับก่อนครับทางด้านมะเฟืองเล็ก ยืนซ้ายครับวางด้วยซ้ายครับทางด้านมุ่งมั่น
นี่นะครับเปลี่ยนการซ้ายทีขวาทีครับทางด้านมุ่งมั่นล็อกแขนไล่แขนเอาไว้ไม่ให้มะเฟืองเล็กขึ้นบนครับ
เอาละครับ ทางด้านมะเฟืองเล็กพยายามจะเดินขวามาก็อ้าวเจอจังหวะเตะขวาต่อยขวาของมะเฟืองเล็กสวนเลยครับ เด้งตีด้วยซ้ายครับทางด้านมุ่งมั่นตีด้วยซ้ายเติมมะเฟืองเล็กพยายามจะสวน รวบเอาไว้กดเอาไว้ครับ เอาละครับ แยกออกมาตั้งเกมกันอีกครั้งครับทางด้านมะเฟืองเล็กก็ดูครับ ค่อยๆสืบเท้าครับ เตะขวาเข้ามาเบาๆเจอกำปั้นของทางด้านมุ่งมั่นและจับในรวบเอาไว้มะเฟืองเล็กตีก่อนครับ
นี่นะครับเหลี่ยมปล้ำยังทำงานได้ดีครับยังมีใคร ไม่มีใครพลาดท่าเสียทีครับ มะเฟืองเล็กเสียบซ้ายมาสอกขวาตามมาเป็นชุดกับมะเฟืองเล็กสุดท้ายมาโดนทางด้านมุ่งมั่นเด้งตีเข่าขวาคืน
ครับค่อยๆเบียดแล้วครับ ไม่ถอยแล้วนะครับมุ่งมั่นแต่ว่ามะเฟืองเล็กชิงจังหวะก็เอ้าโอ้ยจังหวะเตะมาแต่ยืนหลังไม่ดีโดนซ้ายเตะซะล้มเลยครับทางด้านมะเฟืองเล็ก
นี่นะครับล่วงคาแข้งครับมุ่งมั่นเปิดฉากเข้าหาลัดล่างมาครับ มะเฟืองเล็กก็ไล่แขนเอาไว้ก็ตีกันไม่ได้ครับวงในนี่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับมวยคู่นี้
เอาแล้วครับพยายามจะบั่นก้านคอทางด้านมะเฟืองเล็กครับ แต่ว่าโดนมุ่งมั่นไถทิ้งครับ นะครับฟันด้วยศอกขวาครับมะเฟืองเล็ก ตีก่อนครับทางมุ่งมั่นตีด้วยซ้ายมะเฟืองเล็กสวนเอาละครับวงในจับได้เปรียบเอ้าพยายามจะไล่แขนชิงความได้เปรียบครับเด้งตี พยายามจะแลกพยายามจะสวนกันต่อเนื่องเลยครับเกมการชกของคู่นี้
นี่นะครับต่างฝ่ายต่างเสียบครับ เหลี่ยมเสียบเหลี่ยมปล้ำยังกำกึ่งคุกที่ใกล้เคียงแข้งซ้ายมาจากมุ่งมั่นแข้งขวาโต้จากทางด้านมะเฟืองเล็ก ไล่กันเอาไว้อีกทีหนึ่ง หาจังหวะเด้งครับทางด้านมุ่งมั่นล็อกไปลัดไปมะเฟืองเล็กเสียบแล้วขวางเอาไว้ครับปิดท้าย
นะครับค่อยๆต่อครับทางด้านมุ่งมั่น เดินบ้างเลยครับขยับมาอ้าวแล้วครับหลวมมาโดนศอกขวาครับหมดยกที่หนึ่งครับพักกันก่อนครับ
Muay Thai Fighter.
เอาละครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่สามของรายการครับ ยกแรกที่ผ่านมาก็เปิดเกมไล่เข้าใส่พยายามจะโชว์แสงยานุภาพกันเลยครับ ทางทางด้านมุ่งมั่นสอตระกูลครับกับมะเฟืองเล็กปอนวัวหันในรุ่นพิกัดห้าสิบกิโลกรัมครับ แม่รุ่นเล็กแต่เข็ดฟันเหลือเกินครับเตะขวามาก็สวนคืนจังหวะเตะขวาต่อยขวาของทางด้านมะเฟืองเล็กครับ แล้วมุ่งมั่นก็พยายามจะทิ้งคืนแต่ว่า ค่อมไปครับจังหวะบวกหมัด มาดูครับจังหวะเตะขวามาเจอซ้ายซัดเข้าไปในเสียหลักล้มเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับยกที่สองบรรเลงต่อครับ
นี่ครับยกที่สองมาผ่านเข้ามาสู้วงในครับมะเฟืองเล็กพยายามตะกายขึ้นบนแต่โดนมุ่งมั่นรัดเอาไว้ครับรัดใต้ปีกมามุ่งมั่นหาจังหวะเสียบเสียบซ้ายมาโดนเหลี่ยมขวาครับกรรมการยักออกมาครับยังตีได้ไม่ชัดเจน
เอาละครับจับนายเสียบก่อนครับทางด้านมะเฟืองเล็ก ล็อกล่างตีครับมุ่งมั่นคืนนะครับแลกกัน ยังนัวเนียครับยังไม่ค่อยมีใครที่ชัดเจนมากนักครับ
นี่นะครับยังไม่เห็นน้ำเห็นเนื้อเท่าที่ควรครับมะเฟืองเล็กก้าวเข้าไปเสียบซ้ายรัดล่างมาโดนเหลี่ยมลูกนี้หมุนติ้วเลยครับโดนทางด้านมุ่งมั่นข้ามพลิกลงล้มลงไปมะเฟืองเล็ก ตัดล่างล้มตามมาครั้งที่สองตามมาติดๆครับมะเฟืองเล็ก
เอาละครับ เสียเหลี่ยมไปถึงสองครั้งสองคราครับทางด้านมะเฟืองเล็กมุ่งมั่นเสียบมาตีซ้ายมะเฟืองเล็กฟันด้วยศอกซ้ายแล้วถีบเลยครับ เอาละครับมุ่งมั่นเปิดเกมต่อครับได้เหลี่ยมมาสองครั้งนี่ยิ่งมั่นใจครับทางด้านมุ่งมั่นมะเฟืองเล็กฟันด้วยศอกขวาแล้วเด้งซ้ายคืน เอาละครับ
ครับเริ่มมีลูกศอกเริ่มมีของมีความเข้ามาเสริมเกมครับทางด้านมะเฟืองเล็กมุ่งมั่นเขากดแขนเอาไว้ครับไล่แขนเอาไว้ไม่ให้ฟันศอกได้
เบียดเข้ามาอ้าวดักด้วยศอกขวามะเฟืองเล็กคืนด้วยศอกซ้าย พยายามจะดันครับดันตี มุ่งมั่นคืน ท่านผู้ชมครับวงในยังคู่ขี้นะครับ เสียบมาตั้งคาเอาไว้ครับทางด้านมะเฟืองเล็กกรรมการต้องแยกออกมา
ครับเปิดเกมมาครับมะเฟืองเล็กเดินเข้าไปหาแข้งซ้ายติดการครับมุ่งมั่นล็อกบนมาแล้วก็เสียบซ้ายมะเฟืองเล็กจิ้มขวาคืน เสียบขวาได้จังหวะสุดท้ายได้มาจากมุ่งมั่นครับคนละทีคนละดอกครับจังหวะผัดกันทำผัดกันออกอาวุธยังคุกกี้ใกล้เคียง
เอาละครับล็อกแล้วพยายามจะตั้งคาครับทางด้านมะเฟืองเล็กจับไม่ได้เปรียบนะครับกรรมการต้องแยกออกมาตั้งเกม มุ่งมั่นโยกบ้างครับทิ้งด้วยหมัด มะเฟืองเล็กรวบตี เสียบด้วยขวาแทงซ้ายเข้ามาเอาละครับดอกต่อดอกครับเป็นทางด้านมะเฟืองเล็กแทงขวางหน้าเอาไว้ไม่อยู่ครับเสียบด้วยซ้ายครับทางด้านมุ่งมั่นมะเฟืองเล็กพยายามจะนี่ครับพยายามจะตะกายครับแต่ว่า ไปเสียโอกาสครับพอจะตะกายไม่ได้ครับเป็นทางด้านมุ่งมั่นที่เสียบได้ชัดเจน
นี่แหละครับมะเฟืองเล็กก็ไม่ยอมครับ พยายามฮึดมาสู้สุดขีดครับมะเฟืองเล็กมุ่งมั่นก็ไม่ยอมครับพละกำลังมีเท่าไหร่ในโต้กันเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับเต็มถังไปเลยตอนนี้
โอ้ไม่มีออมแรงเลยครับเสียบขวาเข้ามาเสียบซ้ายเติม อ่าแล้วโต้ครับทางด้านมุ่งมั่นเอาละครับมะเฟืองเล็กค่อยๆขยับครับโอ้ยดักด้วยศอกขวาครับมุ่งมั่นแล้วรวบแขนเอาไว้ตีด้วยเข่าซ้าย เสียบอีก เบิ้ลเลยครับทางด้านมุ่งมั่นตามมา ทางด้านมะเฟืองเล็กตอนนี้ครับโดนวงในเนี่ยแม่ตะเกียกตะกายช้าลงครับ
นี่นะครับทำท่าจะยืนตัวตรงครับทางด้านมะเฟืองเล็กโดนเข้าไปโต้เริ่มคืนช้าลงไปบ้างครับเอาละครับ หมดยกที่สองครับพักแป๊บเดียว
MuayThaiFighter.
ยกที่ผ่านมาของเกมการชกของคู่ที่สามครับระหว่างมะเฟืองเล็กกับมุ่งมั่นเนี่ยต้องบอกว่าใส่กันสุดไม่เลยครับ โอ้โหซัดไปซัดมาท้าตีท้าต่อยครับดูภาพช้ากันดีกว่าครับ นี่ครับจังหวะวงในครับกระชากก่อนครับหักทางด้านเจ้ามะเฟืองเล็กเนี่ยล้มลงไปถึงสองครั้งติดติดครับนี่ครับอีกหนึ่งจังหวะครับเททิ้งครับ โอ้เสียแรงไปเยอะนะครับจังหวะแบบนี้แต่ว่ามะเฟืองเล็กลุกขึ้นมาพยายามจะทิ้งด้วยศอกครับแต่ก็เจอกำปั้นครับของทางด้านมุ่งมั่นสวนเอาละครับยกสุดท้ายครับ
มาดูอีกสามนาทีสุดท้ายครับ มาเฟืองเล็กออกมานี่ปล้ำในครับแหมมุ่งมั่นก็ไม่หนีครับเข้าทางครับต่างฝ่ายต่างเข้าทางดูว่าใครจะจับในได้ดีกว่ากันครับ
เอาละครับแซะเข้ามาตีด้วยซ้ายพยายามจะฟันศอกครับโอ้ถอดแขนมาฟันนี่เฉียดปลายจมูกไปนิดเดียวครับ
ลูกนี้เข้าเป้านี่ปัญหาเกิดทันทีครับตอนนั้นมุ่งมั่น มาเฟืองเล็กเดินเข้าไปทีนึงอ่ะมุ่งมั่นมีศอกเข้ามาบวกครับเอาละครับคุณให้มาผมให้ตอบ
เอาแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นมะเฟืองเล็กแตกครับบริเวณหางคิ้วด้านซ้ายครับเลือดเกิดขึ้นแล้วครับ
นี่แหละครับโชว์เดียวได้ผลครับมุ่งมั่นนี่แหละครับนานๆมาทีแต่มามาแต่ละทีนี่มีผลงานครับต่อของมุ่งมั่น
โอ้โหเอาเลยครับแล้วจับไม้ทันทีครับมุ่งมั่นตีด้วยซ้าย โอ้โหเสียเลือดเสียเนื้ออะไรครับทางด้านมะเฟืองเล็กกับปั้นของทางด้านมุ่งมั่นต่อมะเฟืองเล็ก เอาละครับ ยัวครับยัวครับแทงเข้ามา วางด้วยแข้งขวาพยายามจะดันสู้แล้วแทงซ้ายคืนครับมุ่งมั่น
นี่ครับเริ่มเข็นเริ่มเน้นครับมุ่งมั่นมาฝึกตอนนี้โอ้ใบหน้าแล้วเลี้ยงเลือดไปแล้วครับทิศต่อของมุ่งมั่น
โอ้เส้นเลือดเลยครับ อ่าครับเลือดเข้าตาก็เน้นที่หมัดที่ศอกเลยครับทุบเข้ามาอีกทีครับธนามะเฟืองเล็กขวางหน้ามุ่งมั่นตีเอาละครับจับมาตีได้ทีเดียวชัดๆครับ เอาละครับมะเฟืองเล็กหน้าตอนนี้กรรมการจ้องแล้วนะครับ
เอาละครับเสียบด้วยซ้ายมะเฟืองเล็กขยับฟันด้วยศอกขวา
โอ้เข้าเป้าเหมือนกันครับมะเฟืองเล็กศอกลูกนี้กาจะฟันให้หลับไปเลยครับถึงไม่แตกก็หลับครับศอกมะเฟืองเล็กมาเริ่มเน้นมาเหมือนกันครับมะเฟืองเล็กยังไม่ยอมแพ้ครับ
ดักด้วยหมัดขวานะครับมะเฟืองเล็กตอนนี้มีอะไรก็พยายามจะโขนมาให้หมดแล้วก็ขวางและแทง มุ่งมั่นยัดคาเอาไว้ครับน่าฉลาดครับจังหวะแทงแล้วคาไม่ให้โต้ครับแต่ตอนนี้ครับมานี่แหละครับ เข้าสู่ช่วงพบแพทย์ครับ โอ้โดนฟันศอกแตกครับบริเวณหางคิ้วซ้ายนะครับ เดี๋ยวดูนะครับเป็นตรงไหนครับ โอ้โหนี่ครับยังได้ครับเป็นหางคิ้วซ้ายครับ ไม่อันตรายครับสามารถชกต่อได้เอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงท้ายเกมเลยครับ
ยังมีเวลาสำหรับมะเฟืองเล็กครับเอาละครับล้วงลำตัวขึ้นมามีหมัดเป็นที่พึ่งครับตอนนี้มาเป็นครับวงในหาจังหวะเสียบมาเสียบซ้ายเสียบขวาคืนทางด้านมะเฟืองเล็กมุ่งมั่นก็ไม่ยอมครับหัวแข้งขวาโต้เหมือนกัน
โอ้โหสะบัดศอกซ้ายครับแต่ว่ามุ่งมั่นตี เอาละครับตีอีกทีครับแม่แกโถมมาทั้งตัวแบบนี้พอหลวมเนี่ยมุ่งมั่นแกคว้ามาแทงได้สวยเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับด้านมะเฟืองเล็กไล่ต่อครับ
นี่นะครับ
พยายามจะขวางหน้า ตัดสินใจไปเข้าในเด้งตีได้ครับตัดสินใจถูกครับจังหวะนี้
นี่นะครับได้มาเป็นครั้งสองครั้งก็เริ่มทวีความดุเดือดมากขึ้นครับมะเฟืองยังไม่ยอมเดินเข้าไปงานครับติดเบรกโดยมุ่งมั่นครับคอยถีบซ้ายถีบขวาโต้ขึ้นมา
ทิ้งขวายัดก่อนครับแต่ตอนนี้ครับหมัดศอกนั้นค่อยๆจางลงไปครับทางด้านมะเฟืองเล็ก มุ่งมั่นดักรอเลยครับจิ้มด้วยขวา มะเฟืองเล็กโดนเสียบพยายามจะคืนครับ นี่ครับว่าตอนนี้เนี่ยโดนกดคอเนี่ยไล่แขนสู้ไม่ได้เลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงปลายยกสุดท้ายครับ มะเฟืองเล็กพยายามจะขยับมุ่งมั่นทีบโดนแข้งขวาพยายามจะคืนด้วยหมัด และครบสามยกครับคู่ที่สามของรายการท่านผู้ชมครับห้าสิบกิโลกรัมเนี่ยต้องบอกว่าเสียเลือดเลยครับสำหรับทางด้านเจ้ามะเฟืองเล็กปอนวัวหันครับ โอ้โห มาเสียเลือดเอาในช่วงสุดท้ายครับ นี่ครับฟันเขาก่อนครับแต่ว่าไม่โดนครับแต่ว่าเป็นจังหวะสวนของทางด้าน นี่ครับโอ้โหของเจ้ามุ่งมั่นครับฟันเข้าไปในแตกเลยครับเรียกเลือดของทางด้านเจ้ามะเฟืองเล็กทันทีนี้ครับ ปักด้วยศอกขวาง่ายๆครับ ศอกของทางด้านมุ่งมั่นนั้นถึงก่อนหมัดซ้ายของเจ้ามะเฟืองเล็กครับ โอ้โหแล้วพยายามจะซ้ำเข้าไปที่เดิมครับแล้วเสียบตามจนต้องเข้าสู่ช่วงพบแพทย์สนามเลยครับทางด้านมะเฟืองเล็กเอาละครับมันมันแบบนี้ผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรล่ะครับไปลุ้นกัน
แล้วก็ไปฟังคำตัดสินจากคณะกรรมการครับ ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ด วัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android.
Fighter for blue and red corner Max Muay Thai Mobile App.
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับรับรางวัล fighter ไป Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner มุ่งมั่น สอตระกูล.